ที่นี่เป็นวัดสระกำแพงใหญ่อุทุมพรพิสัย ขอบคุณทุกคนที่รับชม เข้ามาชม ให้มีแต่ความเจริญเจริญ ให้สวยงาม ให้ ทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาดีๆงาม มีแต่สิ่งสวยงาม ให้มีแต่ความเจริญเข้าไปหา อายุวัณโณสุขังพลัง สำเร็จ ทำสิ่งใดขอให้มีแต่ความสำเร็จซื้อลอตเตอรี่ขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเด้ออายุ สาธุสาธุ
เตรียมปัจจัยใส่ซองด้วย ถวายสังฆทาน ซองวางนั่นแหละทั้งสองข้างก็เตรียมไว้ให้ ใส่ทำบุญสังฆทาน นะ เข้าวัดเลย สแกนก็จะออกกฐิน ยังสแกนทุกที่ทุก ไม่ว่าไทยแล้วก็ประเทศนอก จะมาออกกฐินวันที่ยี่สิบแปด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับ
น่าจะ
ผู้ใดเข้ามาชมแล้วขอบคุณหลายๆ
หลวงพ่อ
กดติดตาม ขอบคุณที่รับชม
เรียนแปด
เข้ามาชมขอให้บุญกุศลนี้ ที่ท่านเข้ามาชมแล้วก็ให้เจริญเจริญ
ไม่ได้มาร่วม
อายุวัณโณสุขังพลัง มีแต่ความเจริญเจริญเด้อ เข้ามาชมแล้วซื้อลอตเตอรี่ขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อ เบิ่งดีๆจะเห็น รางวัล
ไหว้พระไหว้ศีล
สาธุสาธุ
สมา
คลิปนี้ขอฝากด้วยเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆเข้ามารับชม นี่เป็นวัดสระกำแพงใหญ่ ลงหลวง
นะโมตัสสะภะ
หลวงปู่เครื่องพระประธานองค์ใหญ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มี คนมาถวายสังฆทาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บุญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ